ต้นนี้โดนหนักมากนะครับ โดน ด้วงงวงครับ แทะกิ่งจนหมดครับ ดูดิครับ ดูปลายยอดเลย ดูปลายยอดแห้งเลยนะครับ มันแทะกิ่งครับเพื่อนๆดูดิ จนแบบ ยอดแบบ กินท่อน้ำเลี้ยงหมดเลยนะครับ ทำให้ยอดแห้งไปไม่เป็นเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ อย่างนี้ต้นจะเจริญเติบโตได้ยังไงนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เนี่ย กิ่งที่ดีใช่ไหมเนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆโอ้โห แทะเกือบหมดเนี่ย จุดนี้แห้งไปแล้วอ่ะครับเพื่อนๆ เนี่ย ดูดิ มันแทะจนกิ่งแห้ง